อุ๊ยอย่าประทัดประทัด <chuckles> เอาข้าวปั้นตกกระจายเลย
ไหนปั้น
อุ๊ยตกใจ <laughs> สะดุ้งสะดุ้งเลย
ไหนปั้นเออปั้นกลับบ้านแล้ว
อ้าวเหรออันนั้นไม่ใช่ปั้นเหรอ
ปั้นไม่มีสีขาว
ไม่
อ้าวมันสีเดียวกันน่ะ นึกว่าปั้น อืม หมานี่ก่อน
ปั้นไม่ผอมขนาดนี้
อา
ปั้นมันไม่ตัวเล็กอะ
เหรอคะเหรอคะเมื่อคืนวิ่งหางจุกตูดเลยมันได้ยินเสียงประทัดเนาะ ขอบคุณค่ะลาดวงใจนะคะยายเทพอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์เด้อพี่น้องมาทำบุญด้วยกันนะคะทำบุญออกพรรษาในหมู่บ้านเนาะค่ะ แค่ไหมมองลูกหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วลูก หยิบขนมใส่บาตรแล้วก็ซองก็ใส่ย่ามนะลูกนะ
ขนม
อืม สาธุนะคะสาธุ
ข้าวใส่ตรงไหน
อา ข้าวใส่ตรงไหนเดี๋ยวข้าวใส่ทีหลังลูกเดี๋ยวข้าวมา สาธุค่ะ อาเบาๆลูกเบาๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
อู้นะ
ใช่ไหม สาธุค่ะ เอาอันนี้ก่อนนะคะ จึ๊บค่ะ เข้าบ่เข้าบ่ บ่อันนี้ใส่ โอ้เพิ่นมีอ๋อโอเคๆ <laughs> บ่เห็น <laughs> ค่ะ สาธุนะคะ ค่ะ โอเค อนุโมทนาบุญนะคะ ค่ะ
เปล่าไรตก
จ้ะเบาๆลูกเบาๆลูกโอ้
ทางเป็ด
โอเค นี่ค่ะ มาค่ะอุ๊ย ไหวไหม
เอาไว้ไหน
อาๆโอเคๆเนี่ยดูลุงเขานั่นเนี่ยเข้ากล้องน่ะเนี่ย <laughs> มันเหลือเหรอลูกมันเหลือ
แล้วมันเหลือ
อะไรอ่ะ
ฝากลุงโตไปเปล่าแล้วอยู่เหรอ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
ฝากลุงโตไปเปล่า
ฮะ
ไม่ใช่ใส่องค์ละอันเหรอ
ก็องค์ละอัน
องค์ละอัน
เดียวเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรเกิน
ไม่เกินเหรอ
เอาเมื่อถูกปะ
อืม อืมไปสาธุ
มันซ้อนกันไม่ได้ลูกต้องถือใครถือเรา
ไป
อุ้ยภูมิได้ทอง
อันเล็กมันเท่ากันบ่มันเท่ากัน
เท่ากันมันเท่ากันขนาดเดียวกัน
อา อ้าว
แต่อันนี้เล็กอยู่
โอ้
อันนี้ก่อนเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
นี่ไง
อา ไปถ่ายรูปกันก่อน
โอเค
<laughs>
กินได้
อาๆๆ
ก็สวยแท้
อาคือสวยแท้ว่าซั้นขอบคุณค่ะซั้นตั่ว
ขอบคุณค่ะยายเนี่ย
ค่ะเออ <laughs>
สวยมากเลย ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยายใส่รองเท้าก่อนค่ะ
วันนี้อุ้มไม่มาก
อาๆ <laughs>
เอ้ย เออ
อืม ขอบคุณตรงนู้นตรงนู้นขอบคุณ7
แล้วส่วนอันนี้ลูก กระโดด
ล้านดวงใจนะคะ
ไป
ค่ะไปยืนตรงนั้นลูกเดี๋ยวถ่ายตรงนั้นให้ ไปพาเขาไปยืนเดี๋ยวสิถ่ายให้ เอานี่โทรศัพท์หนูอยู่นี่เอาไปถ่ายเลย
แอปสั่นนะ
เอาหน่อยนะ
ท่วม
<laughs>
ท่วม
ภูมิ
โอ้ย
ไปลูกไป action หน่อยพี่เนนานๆจะได้มาทีนะคะ <chuckles> อืม อืม
หลับแน่นอนทำไมมันเป็นเหมือนมันมืดมืดอ่ะ
อืม ฮะ
ใช่เหรอ ว่าไม่หันไปหาโบสถ์เนาะทีเดียว
เนเอ้ยหันไปหาโบสถ์ก็ได้ลูกจะได้สวยๆ
สวย
มั่นใจว่าเจ้าของสวยมุมใดก็ได้นะ <laughs> เออ ไปโรงเรียน มีแต่ผู้ญ้องว่าได้นุ่งผ้าไหมงามโลด
แม่กับไฟนะ
ติดใจ
ไม่สีใด
ไปไหมอะไหมไป action กับพี่เนไหม
เลย โอ้
หืม บรรยากาศในวัดนะคะทุกคนขอบคุณ4 ล้านดวงใจนะคะ
มานี่ ไม่ใส่
ยายเทพก็จะอยู่มุมนี้เด้อพี่น้อง ก็จะอยู่กับหลานๆนะคะบริเวณวัดนะคะ
ไปแมวเงินพี่ไป
ศาลาการเปรียญนี่ก็สร้างมานานแล้วนะคะ เอามุมไหนมันจะไม่มืดเนาะ
เอา ไม่ใส่เข้าไปไปเนี่ย
พี่เนถ่ายรูป <laughs> พี่เนเอ้ยพี่เน